അമ്പിളി മാമേ, ഈ വഴി ഇതുവഴി വായോ, കുമ്പിളിലാകെ ഒരു തരി ചിരിമണി തായോ.
พี่ทำอะไร
พี่กำลังจะสีข้าว
พี่ทำทำไม
ฝึกไว้จะได้ทำเป็น เติ้ล ไปหยิบกระบุงให้พี่หน่อย ย่าพี่เล่าให้ฟังว่าแต่ก่อนน่ะ เขาลงแขกเกี่ยวข้าวกัน
เขาสามัคคีกันดีนะ
ข้าวเพียงเม็ดเดียว เราคงกินไม่อิ่มกันหรอกนะ แต่ถ้าข้าวหลายเม็ดมารวมกัน สามารถทำให้เรามีพลังได้
ถ้าเมื่อเช้าไม่ได้กินข้าวมา เราก็คงไม่มีแรงพลังที่จะเรียน แล้วถ้าคนในชาติขาดความสามัคคี ก็เหมือนข้าวที่ไม่เต็มจาน เหมือนกับคนที่ไม่สามัคคี ทำอะไรก็ไม่สำเร็จ เหมือนที่เขาบอกว่า บ้านเมืองจะเดินต่อไปได้ จะมีหวังได้ ด้วยสามัคคี
เติ้ลตักข้าวให้ป้าเยอะๆหน่อยนะ เดี๋ยวป้าจะไม่มีแรงรู้ป่ะ
ใช่ป้า เพราะข้าวทำให้เรามีพลัง
ถ้าข้าวทำให้คนมีพลังได้ คนก็เป็นพลังงานของชาติได้ ด้วยความสามัคคีเหมือนกับข้าวจานนี้ไงเติ้ล
อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียว ราสสี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จากเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี บ้านเมืองจะเดินต่อไป จะมีหวังได้ด้วยสามัคคี
จำได้ไหม ตายายยังจำได้ไหม ปู่ย่าจำได้ใช่ไหม สอนหนูอยู่แทบทุกปี สอนให้เด็กต้องรักกัน มีคำขวัญให้สามัคคี ให้ทำดี ให้อดออมภาคเพียร จำได้ไหม ป้าลุงยังจำได้ไหม น้าอาจำได้ใช่ไหม สอนหนูเรื่องประเพณี สอนให้อย่าทะเลาะกัน ให้แบ่งปันในยามที่มี ให้คิดดี ให้อภัยเมตตา ขอให้เด็กอย่างเราทุกคนได้มองเห็น ว่าบ้านเราเมืองเรานั้นเป็นเช่นคำสอนมา เห็นผู้ใหญ่ไม่ทะเลาะกัน คิดต่างกันนั้นธรรมดา เปิดใจรับเปิดใจรู้ พวกหนูอยากเห็น อยากจะเห็น น้ามาเดินด้วยกัน ลุงป้ามา